Cheesecake
สนับสนุนโดยกุลิโกะป๊อกกี้
พวกเราขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง เรื่องเล่าจากสาวสตรอเบอรี่วันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นใครเอ่ย
โอ้ยแขกรับเชิญของเราวันนี้นะ เป็นถึงซูเปอร์สตาร์
ความหล่อนี่นะ สูสีสูสีมากับณเดชน์เลยทีเดียว
เลยถ้าอย่างนี้ใหม่จะได้จัดหนักจัดเต็มจะได้แบบประทับใจสตรอเบอรี่ไปอีกนานอยากเจอใช่ไหมอยากถ้าอย่างนั้นขอเสียงตบมือต้อนรับแจ็คแฟนฉัน
ชอบรายการนี้มากครับผม ตื่นเต้นตื่นเต้น
เน่มีคำถามไหนบอกหล่อล่ำเท่ smart หุ่นดีเซ็กซี่ นี่มันเด็กของชัดๆเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดไงไม่ถูกนะ
เออเกินไป
ได้แบบซูเปอร์สตาร์แซงมาแบบว่าสูสีคู่ขี้กับณเดชน์มาเลยแซงมาพร้อมกันปึ้งรถชนไปก่อนนะ
เออ
นั่นณเดชน์นี่ณเดชน์เดทมาสามวันแล้วนี่เดทมาสามวันเลยใช่ไหม
เราเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
แจ็คแจ็คเขาล้อเล่นยังไงเขาก็แบบรักแจ็ค
ครับ ดีมากแพลว
ถึงแจ็คหยุดทุกอย่างแล้วนั่งลงจะได้สงบสติ
ได้ได้ได้โอเคครับผม
นั่ง
ต้องบอกว่าวันนี้ตื่นเต้นมาก ได้แจ็คแฟนฉันมาได้แบบสัมภาษณ์ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแจ็คกับฮารุเป็นแฟนกันตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
ถามมาด้วยเราเราชอบเธอเปล่า เป้งเราคือแบบอ่าโปงแดง เราเราเล็งตั้งแต่ตอนแต่งหน้าแล้วอะ เฮ้ยชอบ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 เออคือเป็นเพื่อนไปก่อนแล้วค่อยว่าอีกที
นั่งนั่งนั่ง
มีรถขับยังอ่ะ
ไม่ไม่ถ้าเขาบอกเขายังไม่มีจะทำไหม
แล้วแต่ นี่ก็นั่งแท็กซี่มาเลย ทำไมไม่เอาคนนี้มานั่งนี่นะ
สลับจะได้สลับสลับให้เขาสลับให้เขา
เธอเหมือนลิงอ่ะเธอมัดผมเหมือนลิง
จะได้มันลิง
เออเธออย่ามัดผมตรงนี้ดิ จริงๆเนี่ยเขาดูดัดฟันน่ารัก เออ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ก่อนที่เราจะเข้าสเปคเนี่ย
ได้
เราต้องเท้าความมาก่อนเผื่อเขาชอบ
เออพอหลังจากเขารู้วิธีการมาแล้วเขาอาจจะแบบเฮ้ยแจ็คเท่ว่ะ smart
เออ เล่าในวัยเรียนของเราก่อน
เริ่มเริ่มเลย
อนุบาลหนึ่งถึงมสามเรียนที่โรงเรียนจักรพงศ์พิทยาลัยอยู่ปราจีนบุรี เป็นโรงเรียนเกี่ยวกับทหารครับ
ทำไมหุ่นพี่แจ็คไม่ได้ทหารเลยอ่ะ
ตอนแรกอ่ะผมไม่ได้อ้วนอย่างนี้หรอก คือตอนเด็กเนี่ยโดนรถชนตั้งแต่แบบ สี่ขวบ
จริงเหรอเนี่ย
เออโดนมอเตอร์ไซค์ชนแล้วก็มันต้องผ่าสมองแล้วหมอว่าโดนเส้นอ้วน คือแบบเออหมอบอกพ่อพ่อก็บอกว่าให้กินยาไงเราก็เอ้ยถ้าไม่โดนเส้นอ้วนคือเราก็ไม่ได้อ้วนขนาดนี้
ตอนเด็กเนี่ยเป็นเด็กเรียนหรือว่าเป็นเด็กเกเร
ถ้าเอาจริงอ่ะช่วงมต้นเนี่ยจะเป็นเด็กแบบเรียบร้อยหน่อยติ๋มๆอะไรเงี้ยจะเป็นเด็กกวนๆไม่ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ครับผมอะไรประมาณนี้มปลายนี่ก็จะจะแบบ จะมีเรื่องเรื่องเกี่ยวกับความรับผิดชอบมากขึ้น เพราะว่าเราได้ได้ทำงานได้เรียนไปด้วยอะไรเงี้ยมันจะเหนื่อยนิดนึงทุกครั้งที่ผมทำงานเสร็จเงี้ยผมก็จะกลับมาเรียนจากกรุงเทพมาสระบุรี ตื่นเช้าก็ไปเรียนนครนายกอะไรเงี้ยมันเหนื่อยมากอ่ะคือคนอาจจะมองว่าแบบไอ้นี่ทำไมพูดจาแบบไม่เพราะมั่งแล้วก็ทำตัวไม่ค่อยดีมันเป็น character ผมแต่ชีวิตจริงผมแบบรักครอบครัวมากเลยนะ
เฮ้ยไม่จริง
ส่งสายตาไปด้วยดิส่งสายตาไป
ยังยังฟันเรายังไม่ได้ดัดฟันเราเขิน ฟันเราไม่สวย
เขามีแฟนพอดีอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยมีไหมอ่ะ
เฮ้ย
รีบมีไหมเรียนให้จบก่อนดิ เอาเบอร์มาด้วยเสร็จแล้วอ่ะ
โอ้ย
โคตรเกลียดเลย มันดูดูไม่ดีแล้วอ่ะ
เป็นเด็กเรียบร้อย
เป็นเด็ก
รับผิดชอบ
ใช่ถ้าถ้าพอหลังจากมปลายนะผมมีความคิดอย่างนี้นะแต่ตอนมต้นน่ะมีวีรกรรมเยอะเหมือนกัน วีรกรรมแรกก็คือ เป็นเรื่องที่แบบจำถึงที่วันนี้นะครับผมเนี่ยก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งชื่อไอโอ
โอ้เรียกว่า
ถ้ามันดูอยู่นะบอกด้วย ว่าว่าอย่าทำอย่างนี้อีกเลย คือแบบมันไม่ดีหรอกคือพี่โอเนี่ยครับเขาอะ ชอบไถเงินผมเหมือนแบบเจอผมทุกครั้งมันจะเห็นแบบไอ้อ้วนจะเรียกผมไอ้อ้วนเอาตังค์มาที่ห้าบาทบอกพี่โอที่ผมไม่ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยครับผมไม่ไม่ให้ใช่ไหมมันก็ต่อยท้องผมเลยอะ
ตอนนั้นเป็นดารายัง
ยังครับ
แล้วแจ็คทำไงอ่ะ
ผมก็เจ็บแล้วพอเสร็จปุ๊บ อ้าว
รู้ รู้ ปะรู้
แล้วผมก็เจ็บ
เหตุการณ์ต่อจากนั้น
เขาต่อยผมปุ๊บผมก็ต้องแบบ คือจะรัดยางไว้ไงตอนนั้นเงินเหรียญผมผมไม่ค่อยมีตังค์ครับผมก็จะแบบค่อยๆแกะเหรียญให้เขาแล้วก็เอาให้เขาห้าบาทบอกอาจารย์อาจารย์เขาก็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 ตีพี่โอหรืออะไรเงี้ยแต่เขาก็ทำบ่อยๆแล้วเขาก็จะขู่แบบว่า เฮ้ยมานี่ดิมาใต้ถุนเลยแบบฟ้องอาจารย์หรืออะไรเงี้ยแล้วใต้ถุนมันเล็กอะพวกตัวผมใหญ่ครับผมว่าพี่โอให้ทำผมไงครับคือแบบโอ้มันเหมือนอึดอัดเข้าไปอีกอะครับ เออยัดเข้าไปใต้ถุน เดี๋ยวให้เจอเดี๋ยวเจออีกทีไอโอตอนนี้ผมตัวใหญ่กับมันละ แต่คือมันก็เป็นวีรกรรมเด็กๆนะฮะแต่แต่ก็แบบอยากอยากอยากจะบอกรุ่นพี่ว่าแบบอย่าอย่าอย่าไปทำอย่างนั้นๆใช่ไม่ดีไม่ดี
อ๋ออย่ารังแกน้อง
มาเรื่องของเบลเรื่องของเบลทุกคนต้องเคยเล่นวิ่งไล่แปะ
เบลครับ
ใช่ปะ
จับแปะ
เออวิ่งไล่จับทุกคนก็ต้องแบบลาปุ๊บก็จะมีคน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวลาปุ๊บคืออะไรวะลา ปุ๊บเอ้ยมันมีแต่โอนอยเฮ้ยเบลมันลาปุ๊บ
ถามถามป้ายป้ายอาจจะรู้
ป้ายรู้เหรอ
ก็ลาลา
ใช่โรงเรียนเดียวกัน
โรงเรียนเดียวกัน
ถ้าใครแปลกประหลาดก็คือต้องเป็นใช่ป่ะ แล้วทีนี้วันนั้นน่ะเพื่อนอ้วนๆหนึ่งคนเป็นชื่อบี แล้วทุกคนก็วิ่งแอบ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 จนไอ้บีเนี่ยวิ่งไปเจอไอ้นิ่ม นิ่มก็แอบอยู่ใต้ชั้นวางทีวี นิ่มเห็นแล้วว่าบาสวิ่งมาไกลๆ แต่มันคือณจุดนั้นคือเหมือนเราวิ่งหนีเจ
บีหรือบาส
บี เหมือนตอนอารมณ์เราวิ่งหนีเจสันจำได้ป่ะเออที่น่ากลัวมาก พอไอ้นิ่มเห็นบาสปุ๊บ
บี
เห็นบีปุ๊บไกลๆ
เดี๋ยวก่อนไอ้เจสันนี่คือใครเนี่ย
เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังเดี๋ยวเรา
เริ่มงงแล้วไอ้บีเจสันเนี่ย
เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังเดี๋ยวเราเล่าให้ฟัง
เอาเลย
เห็นไอ้บีไกลๆปุ๊บไอ้นิ่มก็ไม่ไม่อะไรเลย คือณจุดนั้นต้องวิ่งแล้ว แล้ววันนั้นคือเป็นวัน clean โรงเรียนคือห้องจะเป็นห้องกระจกประตูกระจก ก็ขัดกระจกเรียบร้อยเงาแวบไอ้นิ่มก็วิ่งเลย แล้วณจุดนั้นมันก็วิ่ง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 เพ่งกระจกแบบ โอ้ แล้วทุกคนก็มาสัมภาษณ์นิ่ม ทำไมแก
ไม่ไปไม่ทำแบบเป็นแบบกระจกบาดนี้
ใช่เป็นจิ้มจิ้มอยู่เลยอะ
คือจิ้มค้างไว้
เป็นตำนาน
กระจกจิ้มนิ่มเหรอ
ใช่เป็นตำนานนิ่มพุ่งชนกระจก
โอ้โห
ไม่หรอกนิ่มเขาเต็มที่กับชีวิตไง เป้าหมายเอาไว้พุ่งชน
นี่มันสโลแกนโฆษณาเนี่ยเอาพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันช่วงหน้าครับ
Cheesecake.